ที่เดินทางมาถึงไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายของ ชุมชน วัดร่ำช้าง ชุมชนเชียงมั่น ตลอดถึงศรัทธาประชาชนวันสิริมังคละมงคลอันทำบุญเมืองตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะครับนอกนำโดยท่านประธานพลตรีธีระ พดุงสุนทรนะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามพร้อมคณะตลอดถึงท่านผู้ประธานดำเนินงานก็คือดรพิสมัยตรีวิชานะครับโรงแรมรัตนโกสินทร์ และทางภาคส่วนของเทศบาลนำโดยนางสาวจุฑารัตน์สุเขตรองปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่ และท่านสมาชิกสภาเทศบาลบัดนี้จะได้เริ่มพิธีทางศาสนาเปิดสุดเทียนสืบชะตานะครับ บนสตวง ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธี พลตรีธีระพดุงสุนทรนะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามครับลำดับต่อไปจะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทั้งแปดท่านได้จุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งขอเรียนเชิญพันเอกเทวารันประสาทแก้วนะครับรองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามเอกชกาศอาทิตย์ครับหัวหน้ากองยุทธการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามครับ เชิญพันเอกวารินคทาพันธ์ ผู้บังคับกองพันมณฑลทหารบกที่สามสิบสามครับท่านที่ห้าขอเรียนเชิญดรพิสมัยตรีวิชานะครับประธานดำเนินการ นะครับขอเรียนเชิญดรสวัสดิ์เจริญสุขจากสุขสวัสดิ์ค้าไม้ครับ จุฑารัตน์สุเขต รองปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่ครับ เชิญนายวิสาขะปัญญาช่วยอดีตผู้อำนวยการส่วนช่างสุขาภิบาลครับ เชิญคุณพ่อรัตน์นะครับปาละวงปาละพงศ์นะครับ จากพึ่งน้อยเบเกอรี่ครับ ได้จุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ บนบาตรน้ำมนต์นะครับ
สุจาริตันทะเลนะตันติเตตังโพจังตะละนะโมโลเกอนุตตโรปริตสานุภาเวนะหันตวเตสังอุปัฏฐเว
พระมหาเถระเก้าตนเก้ารูปได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์ ตา ตามแบบเบ้าโบราณเป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ